สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแนวทางหวยที่ออกประจำวันนะคะ เริ่มจากวันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ และก็เสาร์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เราได้เลขหลักครบหกตัวแล้ว ก็จะมาจับว่าวันที่สิบหกนี้ตรงกับวันพฤหัส นี่ก็คือเลขของวันพฤหัส สามตัวแรก สี่หนึ่งแปด ห้าสองเก้า อันนี้ตัดคู่สองตัว สี่หนึ่งแปดห้าสองเก้า เลขที่ได้หนึ่งสี่แปด ห้าสองเก้า สี่หนึ่ง แปดห้าสองเก้า เลขหกตัวไม่ได้คิดนะคะ ให้ไปคิดเอง สี่หนึ่งแปดห้าสองเก้า ตามนี้ค่ะ แนวทางหวังว่าทุกคนคงโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแนวทางหวยที่ออกประจำวันนะคะ เริ่มจากวันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ และก็เสาร์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง เราได้เลขหลักครบหกตัวแล้ว ก็จะมาจับว่า วันที่สิบหกนี้ตรงกับวันพฤหัส นี่ก็คือเลขของวันพฤหัส สามตัวแรกสี่หนึ่งแปด ห้าสองเก้า อันนี้ตัดคู่สองตัวสี่หนึ่งแปดห้าสองเก้า เลขที่ได้หนึ่งสี่แปด ห้าสองเก้า สี่หนึ่ง แปดห้าสองเก้า เลขหกตัวไม่ได้คิดนะคะ ให้ไปคิดเอง สี่หนึ่งแปดห้าสองเก้า ตามนี้ค่ะแนวทางหวังว่าทุกคนคงโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ